เอ ที วี
ถามตรงๆ ตรงไหน ตรงไหนที่ออกมาว่า เอ ที วี
คันแลนขับรถแบบวิบาก
ถ้าพี่คัลแลนเป็นท่าขับรถวิบากขอดูอีกที One more time one two three ไป อ๋อ
Banana boat
ว้าว Banana Boat เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ คำตอบสุดท้ายไหมครับคุณเจี๊ยบ หนึ่ง
โกคาร์ทโกคาร์ทโกคาร์ท
โกคาร์ท I'm so disappointed You behind my back เลย ลับหลังไอเลย ไอเห็นเลย หนึ่งสองสามตอบครับ
เกาะล้าน
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ขอความเชื่อมโยงจาก เอ ที วี ไปเกาะล้านหน่อย หน่อยเลย จาก เอ ที วี ไปบานาน่าโบ๊ทไปโกคาร์ทแล้วไปเกาะล้าน ขอคำเชื่อมโยงและเหตุผลค่ะ
เชื่อมเชื่อมจิตกันค่ะ
เชื่อมจิต คำตอบสุดท้ายไหมครับ
ลำดับสุดท้ายค่ะ
คือ
เกาะล้าน
เกาะล้านคิดว่าเพราะอะไรถึงเป็นเกาะล้าน
คันแลนนั่งเรือไปแล้วก็
อ๋อ
พี่จองอยู่
ท่านี้ของพี่จองคืออะไรคำว่าอะไร
เกาะเกาะ
คำว่ากออ๋อ ก็คือรวมคันคำใบ้กัน ทางนี้ feel นั่งเรือว่ายน้ำทางนั้นเกาะ อ๋อโอเค เข้าใจเรื่องราวและเหตุผลละ เกาะล้านเป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้อง ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ จาก เอ ที วี จะมาจบที่เกาะล้านได้จริงๆเลิศ ข้อต่อไปจ้ะ อ่า
아,
โอเค โอเค easy easy โอเค
ครับครับ
one two three เออ เอาแล้ว เอาแล้ว เออ เอาเลย ไปปึ้งปึ้งปึ้งอ่า จับหูจ้ะ หนึ่งสองสาม ใครก่อน คุณสตาฟ คนไหน น้องเสื้อขาวด้านหน้า ยกก่อนคนแรก สตาฟเราเล็งเห็น ชื่ออะไรจ๊ะ รับไมค์จ้ะ
ชื่อโบวี่ค่ะ
โบวี่นะครับ คุณโบวี่คิดว่าคำนี้คือคำว่าอะไรครับ
เอ่อฟุตบอลค่ะ
ฟุตบอล ทำไมถึงตอบฟุตบอลครับ
เห็นพี่คาเรนเขาเลี้ยงบอล
เห็นพี่คัลแลนเลี้ยงบอล one more time one more time one two three เออ เออ เลี้ยงบอลเลย อ้าว อ้าว อ้าวอ้า คนหนึ่งเป็นโก อีกคนเตะบอล อ่า เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องเชิญเลย เอามาคำสุดท้ายละ คำสุดท้าย the line
오,
easy one two three อ่า
오,
โอ้เลยเหรอ โอ้
아, 응아이ครับ
อ่า
ถ้ามีพี่จอง
อ่า ถ้ามีพี่จองคำนี้จะง่ายเลย one two three อ๋อ เออ พี่จอง อยู่อย่ากินแรงเพื่อนสิ พี่คันแลนเขาทำคนเดียวเลย อยู่ต้องทำด้วย one two three go อ่า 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 ค่อนข้างชัดนะ ค่อนข้างชัด one two two เอง ใจร้อนจังเลย หนึ่ง สองสาม คุณพี่ด้านหลังนู้นครับ คุณพี่ใจหมวกใช่ ผู้ชาย คุณคุณพี่ผู้ชาย หางตามันเห็นทางนู้นก่อนนะ รอบหน้ารอบหน้าสัญญา ชื่ออะไรครับ
ชื่อใหม่ครับ
พี่ใหม่เหรอครับ
ครับผม
พี่ใหม่คิดว่าทั้งสองคนทำท่าอะไรครับ
หมูเด้งครับ
มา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 หมูเด้ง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 ทำไมคิดว่าเป็นหมูเด้งครับ
เพราะว่าในในคลิปพี่จองทำท่าหมูเด้งอยู่ครับผม
อ๋อ ในคลิปเคยทำท่านี้
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นท่าเดียวกันเลย
ใช่ครับ
ขออีกทีได้ไหมครับ ขออีกทีหนึ่งสองสาม อ่า อ่า เออ น่ารักไหม หมูเด้งเป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้อง หมูเด้ง มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งไปไปหมูเด้งหมูเด้งอ่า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  หมูเด้งจริงๆนะครับเอาล่ะปรบมือ ผ่านไปแล้วนะครับเกมแรกของเรากับเกมใบ้คำนั่นเองสนุกไหมทุกคน สนุกมากเห็นความน่ารักของคู่นี้เลยนะครับกับการทำท่าทำทางนั่นเองเดี๋ยวเราจะมอบของรางวัลนะครับเป็นอุ่นใจนะครับพร้อมลายเซ็นพี่จองพี่คัลแลนเลย ขึ้นมา พี่ไม่บอกว่าพี่จองเคยทำท่าหมูเด้งในคลิปจริงเหรอครับ อ๋อโอเค โอเคขอบคุณจ้า พอยัง พอยัง เอาอีกเกมไหม เอาไหม เอาไหมด้านนี้ งั้นเราจะมาเล่นกันอีกเกมหนึ่งครับกับเกมนี้แฟนพันธุ์แท้ เอ ไอ เอส เกมนี้นะครับ ไม่ยากแต่คุณต้องมีความสามารถและมีความรู้รอบตัวเกี่ยวกับ เอ ไอ เอส และที่สำคัญเกี่ยวกับพี่จองพี่คัลแลนนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวจะมีคำถามขึ้นให้ในจอเสร็จปุ๊บอ๋องจะอ่านให้ฟังยกมือแข่งกันยกมือใครยกก่อนตอบก่อนตอบผิด ผิดดูจอให้ดี เหมือนเดิมครับเราจะมีห้าข้ออ๋องต้องการห้าคนผู้โชคดีรับอุ่นใจพร้อมลายเซ็นพี่จองพี่คัลแลนไปเลยนะพร้อมนะ ข้อแรกมาจาก ถ้าอยากย้ายค่ายมาเป็นครอบครัว เอ ไอ เอส ต้องกดเบอร์อะไรและกรอกอะไรต่อท้ายเบอร์ก่อนกดโทรออกอ่า จับติงหู อยู่ด้านนี้คนนั้นเออคนนั้นที่บายบายอ่ะถูก very fast very fast ปั๊บอ่ะงี้เลยอ่ะโลดอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อฝ้ายฝ้ายค่ะ
ชื่ออะไรครับ อะไรนะ
ฝ้ายค่ะ
คุณฝ้าย
ค่ะ
คุณฝ้ายจ๋าถ้าเราอยากย้ายค่ายจังเลยอยากย้ายบ้านมาเป็นครอบครัว เอ ไอ เอส จังเลย กดเบอร์อะไรและกรอกอะไรต่อท้ายก่อนกดโทรออกครับ
ดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันตามด้วยการ์ด ไอ ดี สิบสามหลักแล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ
ดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันตามด้วยรหัสประชาชนสิบสามหลักถูกไหมครับแล้วอะไรอีก
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็สี่เหลี่ยมกดโทรออก
แล้วสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก
ใช่ค่ะ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
two three Which one?
ตรงนี้
คนไหนครับ
สีสีขาวเสื้อสีขาว
สีขาวเสื้อโอเค ห้ามกดมือถือดูนะครับ ผมเห็นคุณกด Google อยู่นะครับเมื่อกี้ อ่าลุกขึ้นยืนจ้ะลุกขึ้นยืนจ้ะ ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อโบค่ะ
คุณโบ คุณโบครับ คุณโบต้องมองหน้าอ่องพี่จองพี่คะแลนแล้วต่ออย่ามองพื้นสิครับ แอบเห็นว่าคุณดูโทรศัพท์นะครับ คำขวัญประจำจังหวัดชลบุรีคือ
ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจักสานดีประเพณีวิ่งควายค่ะ
คุณมั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
ทะเลงาม อะไรต่อครับ
ข้าวหลามอร่อย
ข้าวหลามอร่อยอะไรอีกครับ
อ้อยหวาน
อะไรอีกครับ
จักสานดี
และสุดท้าย
ประเพณีวิ่งควายค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่คัลแลนจะพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทะเลงาม
อ่า
ข้าวหลามอร่อย
อ่า
อ่าเร็วพี่จองต่อครับ
ฮอยหวาน อ่า อ้อยหวาน
อ่า จาก
จักสานี
อ่าและสุดท้ายประเพณี
และสุดท้าย
ประเพณี
ประเพณี
วิ่งควาย
วิ่งควาย
ปรบมือ very good very good ดีใจด้วยนะครับถูกต้องครับ ชอบมาก พี่กะแลนพูดไปสองประโยคแล้วบอกว่าอะไรให้พี่จองต่อ <laughs> I love I love I love you uh, very good
I love you too ครับ
yeah very good ทุกคน เขาพูดของเขาเอง ออกกลับบ้านละ ล้อเล่น เรามีสิทธิ์รักกันเพราะเราคือครอบครัว เอ ไอ เอส ต่อไปจ้ะ